โรงเรียนสอนคนตาบอดส่วนมากอาจจะมองนะครับว่าเด็กตาบอดที่อายุยังน้อยหรือว่าต่ํากว่า5ปีนั้นยังไม่พร้อมที่จะเข้าโรงเรียนแต่ก็ยังมีโรงเรียนสันติจิตนาโรงเรียนสอนคนตาบอดขนาดเล็กที่อยู่ที่อําเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับที่โรงเรียนนี้เขามองว่าการเข้าเรียนตั้งแต่อายุยังน้อยนี่แหละถือเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กที่ตาบอดอะไรคือปัจจัยที่ทำให้โรงเรียนแห่งนี้นะครับมีหลักคิดและก็มีมองที่ต่างออกไปครับอาจารย์ครับ โรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนาที่จังหวัดแพร่เนี่ยแนวคิดของเขาเนี่ยมาเริ่มต้นมากี่ปีแล้วฮะแล้วมันเริ่มต้นมาจากอะไรก็จริงจริงเริ่มต้นก็ประมาณเกือบสิบปีแล้วนะฮะครับ,รบแต่ว่าแนวคิดเนี่ยมันก็ย้อนหลังไปไปไ,ปไปกลกว่านั้นโรงเรียนสอนคนตาบอดในลักษณะนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นโรงเรียนโรงเรียนประจําเหมือนกับเป็นทางเลือกเดียว ของคนตาบอดเพราะว่าสมัยก่อนโน้นเนี่ยเขาเชื่อว่าคนตาบอดไปเรียนร่วมกับใครไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นก็ต้องมีโรงเรียนเฉพาะนะฮะคือเขาเชื่อว่าไอการที่อยู่ในที่เฉพาะเนี่ยมันเหมาะสมที่สุดนะครับต่อมาเนี่ยรัฐบาลเขาก็ขยายแนวคิดการออกไปเรียนร่วมกับบุคคลทั่วไปมากขึ้นรุ่นผมเนี่ยก็ได้พบกับประสบการณ์ทั้งสองแบบนะครับออต่อมาแนวคิดอีกแบบหนึ่งก็ซึ่งกําลังเฟื่องฟูอยู่ในขณะน,นี้ก็คือการจัดการศึกษาแบบ แบบเรียนรวมหรือ uh, inclusive education ก็คือทำให้โรงเรียนทุกแห่งเนี่ยมันสามารถรองรับคนทุกคนได้ครับเรามีความเชื่อว่าคนตาบอดทำอะไรได้มากกว่าที่คนคิดครับเรามีความเชื่อว่าคนตาบอดสามารถจะพึ่งตนเองและก็เป็นที่พึ่งของครอบครัวชุมชนสังคมได้ครับเรามีความเชื่อว่าการตาบอดนั้นไม่ได้เป็นตัวชี้วัดความดีความเลวรเราเชื่อว่าคนตาบอดสามารถพัฒนาไปเป็นขอทานหรือเป็นบัณฑิตก็ได้ครับแล้วเราต้องการ สร้างทางเลือกโดยวิธีการที่เราคิดว่าในเมื่อเราเป็นคนตาบอดผ่านร้อนผ่านหนาวมารู้ทุกรู้สุขรู้ว่าอะไรเ,เหมาะอะไรไม่เหมาะเนี่ยเราก็น่าจะต้องสร้างเงื่อนไขที่จะทําให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพที่มีคมุณภาพและเผิญคุณสันติกับภรรยาของท่านเนี่ยค,คือคุณจินตนาเนี่ยก็มีจิตเป็นกุศลก็บริจาคที่ดินให้กับเราและชื่อของสองท่านมารวมกันมันก็เป็นมงคลใช่ไหมสารกับจินตนาก็คือมี มีมีความคิดไฟสันติไฟความส,สงบสุขใช่ไหมครับจริงๆมันเป็นชื่อสองสามีภรรยานะรนะครับนะครับแต่พอ,อามาแปลเป็นเอามาเป็นชื่อโรงเรียนแล้วมันเออมันเข้าท่าดีการเปิดรับสมัครเด็กตาบอดที่มีอายุต่ำกว่า5ขวบเข้าโรงเรียนโรงเรียนหลายแห่งอาจจะมองว่าเป็นปัญหาและดูเหมือนจะเป็นภาระที่หนักเกินไปนะครับ แต่สาหรับค,คุณครูที่นี่พวกเขาเชื่อนะครับว่าเด็กที่จะมีพัฒนาการที่ดีได้นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของอายุหากแต่เป็นเรื่องของการฝึกฝนว่าเด็กคนนั้นจะรับการฝึกฝนมามากน้อยแค่ไหนค่ะโรงเรียนสังคัตาบดสันติจิตราจังหวัดแพร่นะคะมีนโยบายรับเด็กตั้งแต่อายุ3ถึง12ปีมีคนเอาสองขวบมาละมาฝากเราก็รับแล้วกลายเป็นว่าเราก็รับตั้งแต่สองขวบไปต้นมาเลยรอเด็ก แต่และแต่และวัยแต่และมาฝึกพร้อมๆกันเนี่ยจากเด็กที่มาจากบ้านแล้วไม่มีประสบการณ์ไม่มีพื้นฐานในการช่วยเหลือชีวิตประจำวันด้วยตัวเองเลยเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กที่มีอายุน้อยเนี่ยจะสามารถพัฒนาได้เร็วกว่าเด็กที่มีอายุมากถ้าเด็กที่มีอายุมากอย่างเช่นสิบขวบขึ้นไปเนี่ยเขาจะไม่ยอมรับการฝึกเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนก็เลยมีความคิดว่าก่อนที่จะเรียนทักษะทางวิชาก,การเนี่ย เราก็จะมาฝึกทักษะการช่วยเหลือตัวเองก่อนเราอยากได้ดการบอดที่สมองสภาพร่างกายปกตินะคะตั้งแต่อายุตั้งแต่2ขวบขึ้นไปมาฝึกก่อนเพราะว่า เมื่อเด็กเนี่ยได้ฝึกเตรียมความพร้อมได้ฝึกกล้ามเนื้อมือได้ฝึกทกํากิจวัตรประจําวันเนี่ยเพราะการจะอ่านเขียนอักษรเบลได้นั้นกล้ามเนื้อมือเนี่ยเป็นสิ่งสําคัญเพราะเด็กที่มาเมื่อ,อยุมากแล้วเนี่ยประสาสัมผัสทางมือกับการสั่งการของสมองเนี่ยมันจะไม่สัมพันธ์กันมันก็จะทําให้ฝึกยากแล้วเด็กก็เกิดการเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่ยอมรับการฝึกของครูด้วยเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนเนี่ย เรายินดีที่จะรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่2ขวบขึ้นไปเพื่อมารับการฝึกเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเรียนตามขั้นตอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานสมมุติว่าเราเอาเด็กมาจากบ้านเด็ก5คนหนึ่งห้อาย,ายุเดชชายเด็กหญิง A อายุ5ขวบกับเด็กหญิง B อายุ5 2ขวบ แล้วก็เด็กหญิงเอเนี่ยไม่ได้รับการฝึกฝนอะไรเลยซึ่งอายุห้าขวบแล้วกับเด็กหญิงบีก็ไม่ได้รับการฝึกฝนอะไรเลยเหมือนกันสองขวบแล้วเราเอามาเริ่มฝึกให้รู้จักเข้าห้องน้ำรู้ว่านี่ห้องน้ํานะชะกักโครกเข้าแล้วต้องทํำยังไง ừ, องงึแล้วต้องล้างก้นฉี่แล้วต้องล้างก้นเสื้อผ้าใส่ยังไงกระดุมติดยังไงอ่ะคือเอามาฝึกพร้อมกันเนี่ยเด็กสองขวบกับเด็กห้าขวบก็ทําได้ไม่ต่างกันเลยนะคะ อาจารย์ครับและอย่างทุกวันนี้เนี่ยน้องๆที่ตาบอดเนี่ยเขาเรียนรู้อะไรจากโรงเรียนสันติหมายถึงว่ากิจกรรมประจําวันนะฮะครือเขาเรียนรู้รเขาก็เรียนหลักสูตรทั่วไปของกระทรวงศึกษาธิการ,รนะฮะแปดสาขา8สาระนะ,ะแล้วก็ก็เรียนทักษะเฉพาะด้านที่มีความจําเป็นในการทําให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นอักษรเบลไม่ว่าจะเป็นการ,รใช้พิมพ์ดีสัมผัสแล้วก็รวมไปถึงคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นทักษะในการทําความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหวหรือง่ายๆก็คือการเดินทางโดยใช้ไม้เท้าขาวอย่างนี้แหละทักษะชีวิตันการเรียนรู้ที่จะมีต้่จะมีชีวิตที่จะทักษะชีวิตเพราะว่าคนตาบอดหลายคนเนี่ยถูกคาดหวังให้นั่งอยู่กับที่เขาไปวางแมะไว้ที่ไหนก็ต้องอยู่ตรงนั้นด้วยความสงบสงี่ยมเจียมตนจ่ไม่จะไปปีนป่ายไปซุกซนก็หาว่าไม่เจียมตัวครับ ไม่ใช่จริงไม่จาเป็นใช่ไหมไม่จำเป็นครับผมวิ่งหกคมแนตีลังกาตกคนามาไม่รู้จะกี่ครั้งตกต้นไม้มาไม่รู้จะกี่ครั้งตกบ้านมาจากชั้นสองหัวแตกหัวนอนมาไม่รู้จะกี่ครั้งไม่เห็นมันจะเป็นอะไรเพราะว่าการที่คนคนหนึ่งตาบอดนี่แหละมันเลยทําให้เหมือนกับว่ามุมมองของคนภายนอกเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคนตาบอดเนี่ยพัฒนาการในการเรียนรู้อาจจะช้ากว่าคนปกติที่เวเวทนานิยมครับเวทนานิยมก็คือแนวคิดที่เอาความรู้สึกเป็นฐานครับ ไม่ได้ประกอบด้วยเหตุด้วยผลด้วยหลักการนั้นเป็นวิทยาศาสตร์สถิติก็ไม่เคยบอกอะไรก็ไม่ได้เคยกล่าวออกมาอยู่ดีๆก็คิดเอาว่าหรือเขาบอกว่าหรือมันน่าจะเป็นใช่ไหมฮะนี่แหละที่เรียกว่าเวทนานิยมครับเวทนานิที่นี้ไม่ได้แปลว่าสงสารนะครับก็คือวิธีคิดที่เราเรียกว่าฐานความรู้สึกเอาความรู้สึกความรู้สึกมาเป็นฐานเป็นที่ตั้งถูกต้องครับอย่างผู้ปกครองบางคนที่อาจจะมองว่าเฮ้ยลูกของฉันลูกของผมเนี่ยเอาเอาเก็บไว้บ้านก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งออกไปเรียน ผู้ปกครองเขาก็ลืมคิดไปไว่ายังไงเขาก็ตายก่อนลูกอยู่แล้วตามหลักอน,นิจังนะฮะแต่เขาสําคัญไปว่าเขาจะสามารถอยู่ดูแลลูกเขาไปตลอดอันนี้ก็เป็นความรักบวกกับความไม่รู้คือความรักบวกเวทนานิยมอนะเนยอันนี้ยังดีที่ผมไม่ผมไม่บอกว่าความรักบวกความโง่เขานะฮะค,คือถึงยังไงเราเป็นพ่อแม่เนี่ยเราก็ตายก่อนลูกอยู่แล้วครับคุณจะไปหวังดีอะไรกับลูกกันนักกันหนาะที่คุณจะป้อนข้าวป้อนน้าเขา หรือคุณจะฆ่าเขาก่อนที่คุณจะตายครับบางครั้งคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้สั่งลาได้ซ้งไปครับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้โอกาสเขาได้ล,ล้มลุกคลุกคลานให้โอกาสเขาได้พัฒนาตนเองให้โอกาสเขาได้คิดเป็นทําเป็นรู้รับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบสังคมดีกว่าครับเพราะฉะนั้นอย่าไปปล่อยให้เขางมงงเอ่อหรือรอวันที่คนจะลากตัวไปเป็นขอทานเลยเสียเวลาเปล่าครับแท้จริงแล้วเนี่ยการที่เด็กตาบอดเนี่ยเรียนตามเกณฑ์ปกติ ก็คือ5ขวบขึ้นไปแล้วค่อยเข้าเรียนหรือว่ามาเรียนก่อนเกณฑ์กำหนดคืออาจจะสองสาขวบเนี่ยพัฒนาการในการเรียนรู้เนี่ยมันต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับก็ทําไมเด็กทั่วไปมีศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนได้ทําไมเด็กทั่วไปถึงมีเนอร์ซอรี่ที่ถึงมีเด็กโรงเรียนอนุบาลมีโรงเรียนที่ดูแลปฐมวัยมีสารพัดกระตุ้นพัฒนาการแสนที่จะไปจ้างครูพิเศษอะไรสารพัดอย่างใช่ครับแล้วทําไมเด็กพวกนี้ถึงไม่มีไม่มีไม่มี ความชอบทำยิ่งเขาจะต้องไปใช้ชีวิตในสังคมที่มันมีอุปสรรคเยอะๆเนี่ยมันยิ่งต้องรับคมฮะมันยิ่งต้องสร้างความแข็งแกร่งครับให้มากทําแบบฝึกหัดเขาต้องทําแบบฝึกหัดความทุกข์ยากไว้เยอะๆับอย่างที่ท่านพระพรหมคุณาพรบ,บอกเจอความทุกข์ก็จะได้บอกเลยว่าความทุกข์นี่ดีแท้ใช่ไหมฮะพาเราทําแบบฝึกหัดมาเยอะ อย่างผมเนี่ยทำแบบฝึกหัดมาเยอะนะมีแต่แผลเป็นเต็มบหมดเลยเนี่ยแถวหน้าแข้งผมเนี่ยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าน้องๆเจอความลำบากมาก็ไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหมแต่ไอ้ประเทศไม่เคยเจออะไรเลยเนี่ยไอ้ความลำบากมานิดเดียวก็หงอละกลัวความทุกข์เนี่ยเขาเรียกว่าพวกกลัวความทุกข์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนตาบอดได้ทําแบบฝึกหัดความทุกข์ยากลาบากมาตั้งแต่เด็กๆเจอความทุกข์ก็จะสามารถยิ้มสู้ได้ เหมือนเปิดเพลงพระนิพนธ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้เรามาตั้งแต่2495ใช่ไหมเราจะได้ยิ้มสู้ได้เราจะได้บอกว่าความทุกข์นี้ดีแท้ได้ครับมันช่วยทําให้เราเก่งขึ้นไงคุณทาดิฉันยิมมาแต่เขาไม่รับครับเขาไม่รับเพรากว่าเด็กเด็กเล็กขนาดนั้นน่ะพัฒนายากเขาก็เลยว่าเขาก็เลยให้เหตุผลว่าเด็กต่ำกว่าสามขวบหรือสี่ขวบหรือหกขวบเนี่ย คือมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เขาอย่างเงี้ยคือทางทางในด้านองค์กรอื่นนะครับก็ผมก็เลยตัดสินใจเอาลูกมาเรียนที่นี่ดีกว่ามันมันเป็นเรื่องจริงที่ซึ่งเราได้ได้รับคำปฏิเสธมาแต่โรงเรียนแห่งนี้ไม่มีคำปฏิเสธจุดมุ่งหมายของเราก็คืออยากให้เด็ก ม,มีวิวัฒนาการที่ที่สูงที่สูงและก็อีกอย่างหนึ่งคือเราจะต้องปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆเพราะว่าเหมือนกับคําสุภาษิตว่าไม้อ่อนยิ่งดัดง่ายไม้แก่ดัดายากถ้าเราฝึกตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เด็กๆเขาก็จะได้มีพัฒนาการที่เร็วเพราะว่าคนปกติเนี่ยเขาจะส่งตั้งแต่ห้าขวบ เอาไปพัฒนาการแต่อย่างสําหรับคนพิการหรือว่าผู้พิการทางด้านสายสตาเนี่ยจะต้องใช้ประสาทสัมผัสจะต้องใช้ความจําให้สูงที่สุดลักคิดที่ํำให้ที่นี่รับเด็กอายุต่ำกว่า5ขวบส่วนหนึ่งเกิดจากตัวของท่านรองผู้อํานวยการโรงเรียนเองซึ่งตาบอดตั้งแต่เกิดท่านจึงได้ดึงเอาประสบการณ์ในวัยเด็กมาใช้ในโรงเรียนและถ่ายทอดเป็นความรู้ให้กับเด็กๆครับ ประสบก,การณ์ของตัวเองก็คือตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มองไม่เห็นตั้งแต่เกิดใช่ไหมคะแต่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างคือไม่ว่าจะเป็นกิจวัตรประจําวันของตัวเองเกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกอะไรเงี้ยก็สามารถทําได้เองเพราะว่าคือได้รับการฝึกฝนมาค่ะก็เลยอยากให้ผู้ปกครองเนี่ยที่มีบุตรหลานที่มีความบกคลอภรณ์การเห็นเนี่ย ส่งลูกหลานของท่านเนี่ยเข้าโรงเรียนเฉพาะทางตั้งแต่อายุยังน้อยเพราะว่าเปรียบเทียบตัวเองกับเด็กสมัยนี้แล้วก็คือเด็กมาอยู่กับเรานี่คือทำอะไรไม่ได้เลยแต่ทําไมเราสามสี่ขวบนี่เราช่วยเหลือตัวเองได้แล้วทั้งที่เราก็มองไม่เห็นเลยก็เลยอยากจะฝึกไม่อยากให้ไม่อยากให้คนตาดีหรือคนทั่วไปในสังคมหรือครอบครัวเนี่ยมองมองเด็กคนตาบอดว่าเป็นคนที่ไร้ค่าเป็นภาระกับครอบครัวและสังคมก็เลยก็เลยถึงทําอย่างนี้ อาจารย์ครับและอย่างทุกวันนี้เนี่ยโรงเรียนที่เปิดโอกาสให้น้องๆที่ตาบอดเนี่ยที่มีอายุต่ำกว่า5ปีถึง6ปีได้เข้ามาศึกษาหรือว่าได้เข้ามาเรียนรู้เนี่ยมันมีมากพอหรืยอยังในใน,ในสังคมบ้านเราจริงๆโรงเรียนสอนคนตาบ,บอดส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับเขาเขารู้เลยว่าการเตรียมตัวยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีอ๋อแสดงทุกที่ก็คิดอย่างนี้หมดเลยฮะ,ะส่วนใหญ่คิดอย่างนี้ฮะแต่ว่าอาจจะไม่อายุอาจจะไม่ลงไปน้อยถึงขนาดที่เราที่เราเรา <laughs> เปิดโอกาสที่ที่โรงเรียนที่แพร่ขอเรานร้อยที่สุดนี่กี่วขวบเขาเราเนี่ยมีเด็ก2อสขวบมาเก็มีแล้วนะสองสามขวบนะเพราะเราคิดว่าคนเหล่านี้เนี่ยแค่ฐานะพ่อแม่ก็ยากจนจะตายอยู่แล้วถ้าเราปล่อยให้เขาอยู่จนถึง5-6าหขวบเนี่ยดีไม่ดีเป็นขาดอาหารพิการซ้อนก็ไีอีกไปกันใหญ่นะฮะดีไม่ดีพ่อแม่มัดไว้กับเสาเพราะว่ากลัวว่าลูกจะไปตกบันไดเลยโดยกลายเป็น พิการทางร่างกายไปอีกครับครับนะทั้งขาดอาหารทั้งพิการทางร่างกายกล้ามเนื้ออ่อนแรงไปกันใหญ่เลยนะครับครับ,รบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าการเปิดโอกาสให้คนได้เรียนหนังสือเนี่ยไม่ว่าจะโดยวิธีรูปแบบวิธีการใดก็ตามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดนะครับแม้ว่าผมเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่โณร,รงในเรื่องสิทธิการไปเรียนร่วมเรียนรวมในชุมชนยังไงก็ตามเนี่ยตราบใดที่คนเหล่านัันไม่่ีโอการรบบบใดทงยยงยยลขฐ ยังอยู่แต่บนแผ่นกร,ระดาษและตราบใดที่เรายังไม่สามารถฟ้องสถานศึกษาต่างๆได้ทั่วไปเนี่ยนะโดยสถานศึกษาเหล่านั้นก็ยังอ้างอยู่เสมอว่าไม่พร้อมเนี่ยมันก็ยังจําเป็นต้องมีโรงเรียนทางเลือกหรือแม้ว่าโรงเรียนทุกแห่งในแผ่นดินนี้จะพร้อมก็ขนาดปรยสนีเรายังต้องมีแบบธรรมดากับกับแบบอะไรนะ e MS. s, <S มันยังโรงเรียนทั่วไปก็ยังมีโรงเรียนเฉพาะของหญิงชาย เขายังมีโรงเรียนดัดสันดานเขายังมีโรงเรียนสารพัดแบบใช่ไหมครับมันจะเสียหายตรงไหนถ้าโรงเรียนสอคนตาบอดมันจะมีโรงเรียนสารพัดรูปแบบมันมีหลายเมนูเนี่ยแล้วถ้าเกิดพูดถึงโรงเรียนสอนคนตาบอดเนี่ยทุกวันนี้เขาโดยมากเนี่ยเขาให้เด็กที่อายุต่ำกว่าหกขวบเนี่ยเข้าไปเรียนหรือยังหรือว่ามันมันเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยสี่ห้าขวบเขาก็พอจะอนุโลมหยวนหยวนแต่แสดงว่าก็มีแล้วแต่บางที่เนี่ยเขาค่อนข้างส t r i c ว่าต้องหกขวบขึ้น นะเพราะวันหมายถึงภาระในการดูแลเด็กซึ่งก่อนวัยเรียนเนี่ยหรือปฐมวัยเนี่ยมันเป็นาระเยอะแต่จริงๆครูของเราก็ไม่ได้มีความรู้รู้ชำนาญอะไรพิเศษหรอกครับแต่เราคิดว่าเมื่อเทียบกับการให้เขาอยู่ที่บ้านโดยที่พ่อแม่ยากจนจะตายอยู่แล้วเนี่ยเวลาไม่มีเวลามาดูแลลูกเนี่ยมันก็ยังดีกว่าเอามาฝึกให้เขาใช้ช้อนถือตะเกียบเป็นถือช้อนถือซ่อมเป็นนะครับเดินเหินเป็นมันยังดีกว่าครับ อาจารย์ครับแสดงว่าอาจารย์กําลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ให้เด็กที่มีอายุยังน้อยเด็กที่เด็กที่ตาบอดนะครับเข้าไปเรียนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นภาระที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าครับสําหรับโรงเรียนแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสําหรับเด็กสำหรับตัวเด็กเองครับคือเป้าหมายก็คือให้เด็กได้รับโอกาสทางการศึกษาสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตาเต็มตามศักยภาพของเขาที่มีอยู่ก็ตอนนี้เราก็มีคนเรียนทั้งสายศิลปะศาสตร์สายวิทยาศาสตร์ ไม่หมายถึงว่าศิลปศาสตร์ไงฮะเรามีคนเรียนภาษาเรามีคนเรียนสังคมศาสตร์เรามีคนเรียนกฎหมายเรามีคนเรียนคอมพิวเตอร์ไซเอนส์แล้วต่างประเทศหลายแห่งก็มีคนจบ s p r o s p n g i n n g r n n g ครับนะครับซึ่งหมายถึงว่าพวกการบินใช่ไหมถูกต้องวิศวกรรมที่เกี่ยวกับการบินหรืออวกาศนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นก็คืออย่าไปอย่าไปใส่เพดานให้มันมากเกินเหตุ คือเราต้องคิดว่าเราจะจัดสภาพแวดล้อมยังไงให้เขาเรียนได้อย่างเต็มศักยภาพมากกว่าที่ไปบอกอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้นก็น่าจะไม่ได้ <C amusing> อันนี้ก็กลัวว่าจะลําบากคือพวกทุกทุกนิยมเนี <C> mmm <ladım> ่ยเวทนานิยมทุกขเวทนานิยมเนี่ยอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะลำบากไปหมดชีวิตนี้ก็เลยมีแต่ความเศร้าหมองไงคิดถึงแต่หาแต่ความลําบากครับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องคิดหาความเป็นไปได้ นอกจากโรงเรียนแห่งนี้จะมีนโยบายให้เด็กเรียนฟรีไม่เสียค่าเล่าเรียนการเรียนการสอนที่นี่ก็มีส่วนสําคัญที่ทาให้เด็กที่นี่เพิ่มขึ้นทุกปีโดยบุคลากรของที่นี่นะครับจะสามารถทําได้ทุกหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงครูหรือพารงและที่สําคัญโรงเรียนแห่งนี้จะไม่มีการเปลี่ยนครูผู้ฝึกสอนเพราะมองว่าจะมีผลกระทบต่อพัฒนาการของเด็กด้วยนว,นว,นวนหออ เดี๋ยวพับไหมอ่ะโรงเรียนเฉพาะทางส่วนใหญ่อาจจะมีนโยบายที่จะรับเด็กแต่อายุ5้ขวบหกขวบขึ้นไปเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะข้อจํากัดในเรื่องการบุคลากรพูดถึงถ้ารับเด็กอายุน้อยเนี่ยมันเป็นค่อนข้างจะเป็นภาระนะคะแต่บุคลากรที่นี่ก็คือทุกคนต้องสามารถทําได้ทุกหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงเป็นพันโรงหรือเป็นครูอยู่ที่นี่เนี่ยทำด้วยใจจริงๆ กอที่นี่นะคะอยู่อย่างพี่เลี้ยงเนี่ยก็อยู่อยู่ยคืออยู่ตั้งแต่4-8มาจนพศออนเนี่ย54เนี่ยก็คือไม่มีการเปลี่ยนที่อื่นเนี่ยเขาจะผัดเปลี่ยนกันบ่อยๆใช่ไหมคะที่เราเนี่จะไม่เปลี่ยนอันนี้คือเขาอยู่ได้ใจกันจริงๆอะค่ะ เราก็มีพี่เลี้ยงฝั่งผู้หญิงคนผู้ชายคนเขาก็ดูแลดูแลอย่างดีค่ะดูแลชนิดที่แบบ,บคือเขานอนกับเด็กเลยค่ะนอนนอนนอนพี่เลี้ยงเนีก็จะตื่นตีห้าถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยทียย่อาบน้ำอะไรเองไม่ได้เขาก็จะอาบน้ําให้ถ้าเด็กผมยาวก็จะมัดผมให้แต่งตัวให้ค่ะก็จะค่อยๆฝึกไปะคะ่ะอย่างสมมุติว่าเด็กมาใหม่ๆเลยนะคะจากพี่เลี้ยงเขามีเตียงนอนของเขาเองในหอนี่ใช่ไหมคะ เ,เด็กใหม่ๆเนี่ยก็จะคิดถึงผู้ปกครองพี่เลี้ยงเนี่ยเขาก็จะต้องมานอนอยู่กับเด็กจนเด็กคนนั้นชินเนี่ยค่ะถึงจะแยกไปนอนได้ค่ะแล้วบาเด็กบางคนเนี่ยก็คือจะมีปัญหาเรื่องฉี่อะไรกลางคืนเนี่ยเขาก็ต้องคอยปลุกขึ้นมาฉี่คือค่อนข้างที่จะทํางานหนักแล้วมันม,มีผลกับเด็กไหการที่เราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนมีค่ะถ้าเราเปลี่ยนคือเขาชินกับพี่เลี้ยงคนนี้แล้วใช่ไหมคะถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า คนใหม่ที่เราจะรับมาเนี่นิสัยใจคอเป็นไงคือเขารู้จักนิสัยใจคอกันแล้วการพัฒนาการพัฒนาการของเด็จกจะก็จะเร็วขึ้นค <ขา S 1> ่ะแล้วก็จะต่อเนื่องด้วยเพราะว่า,เ,าเราฝึกตลอดเราไม่ใช่ฝึกเราหายไปนักเรียนลองสำรวจเครื่องตัวเองว่าเข้าเข้าอินเทอร์เน็ตตรงอ,อ,อินเทอร์เน็ตเอ็กโบร์อะได้ไหม นั่นแหละใช้เอลโลคีหรือเคอร์เซอร์นะเลื่อนเลื่อนดูมันจะมีให้เราอ่านข่าวบันเทิงอะไรเยอะแยะก็ได้สี่ห้าปีแล้วครับโอ้สี่ห้าปีครับอาจารย์เคยคิดเหรอว่าจะย้ายไปสอนที่ไหนก็ไม่ไม่ได้คิดนะครับว่าอยู่ที่นี่ก็มีมีความสขดีเหตุที่โรงเรียนไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากผู้ปกครองของเด็กๆทำให้โรงเรียนมีปัญหาเรื่องการเงินในบางครั้ง แต่โรงเรียนนี้ก็เน้นที่จะช่วยเหลือตัวเองก่อนไม่รอคอยความช่วยเหลือแต่เพียงอย่างเดียวโดยการพาเด็กๆออกไปแสดงตามสถานที่ต่างๆเพื่อแลกกับเงินบริจาคเพื่อเป็นค่าอาหารและใช้ใจ่ายในส่วนต่างๆที่จําเป็นนะครับส่วนหนึ่งเราได้มาจากสอชอรหรือสำนักบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจะได้ ลายหัวปีละ3ามหมืต่อคนเงินส่วนนี้เราก็เอามาเป็นเงินเดือนครูเงินเดือนพี่เลี้ยงแล้วก็มาใช้ในการบริหารจัดการต่างๆคะส่วนใหญ่เนี่ยเราได้มาจากผู่มีจีสธาในจังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดใก้เคียงถ้าค่ะใช่ไหมคะเราก็จะขอทเด็กเนี่ยไปออกรายการวิทยุบ้างไปอะไรบ้างเลยค่ะไป ไปแสดงความสามารถที่ถนนคนเดินบ้างก็คือไปสแสดงตามเวทีเนี่ยแล้วก็เอาขอกล่องบริจาคไปตั้งแต่เราก็ไม่ขาดถึงขนาดน,นั้นก็คือเราใช้อย่างประหยัดที่สุดอย่างค่าอาหารเนี่ยเด็กคนประมาณเด็กก็คนทางโรงเรียนนีก็ประมาณ60กว่าคนใช่ไหมคะแล้วก็จ่ายค่าอาหารวันละพันวันละพันนี่คือสมื้อนะคะ หมายของโรงเรียนแห่งน right, ี้นอกจากจะต้องการให้เด็กตาบอดเหล่านี้เติบใหญ่รู้จักใช้ชีวิตจะได้ไม่เป็นภาระของสังคมแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่สะท้อนออกมาได้อย่างชัดเจนก็คือความเท่าเทียมและการให้โอกาสที่พวกเขาต้องการให้สังคมนั้นมองเห็นและไม่ได้มองว่าพวกเขาเป็นเพียงแค่กลุ่มคนชั้นสองของสังคมนะครับ หรือว่าสังคมเนี่ยมองเด็กตาบอดเนี่ยให้เป็นบุคคลชั้นสองแต่ให้เห็นคุณค่าของเขาให้โอกาสเขาให้เขาได้สแสดงความสามารถส่งความสามารถที่เขาจะสแสดงออกมาเนี่ยมันจะได้น้อยได้มากเลยมันก็ต้องแต่ตางกัตักยภาพของแต่และบุคคลขนาดคนตาดีทั่วไปยังสามารถทําอะไรได้ไม่เท่ากันใช่ไหมคะอย่าไปบอกว่าเออไม่ต้องทาตาบอดเนี่ยคือเราไม่ไม่อยากให้สังคมมาสงสารไม่อยากให้สังคมมาเวทนาเราแต่เราอยากให้สังคมให้โอกาสเรามากกว่า สะท้อนนี้เห็นถึงความรู้สึกในสังคมที่ไม่ค่อยใฝ่รู้นะเมื่อเราไม่ใฝ่รู้เราก็เลยคิดว่าลูกเราไม่จําเป็นต้องใฝ่รู้ความรู้มันจะลอยมาเองเทวดาจะเสกความรู้ให้เราเนะ <S <S เพราะฉะน,นั้นเราก็ต้องเ,อเราก็ต้องแก้ใชใหม่เราก็ต้องหันมาเป็นคนใฝ่รู้นะครับผู้ปกครองเองก็ต้องรู้จักศึกษาค้นคว้าหาวิชาความรู้เราจะได้คิดว่าลูกเราสมควรใฝ่รู้ด้วยอันทีน่สองก็คือเวลาเราเจออุปสรรคปัญหาเราก็อย่าไปงอ เราจะไปคิดว่าในโลกนี้มันมีแต่ความทุกข์ยากลําบากเราก็ต้องยิ้มสู้เหมือนเหมือนบทเพลงพน์นิพนธ์นะอันดับสามก็คือว่าเราก็ต้องสร้างเงื่อนไขให้ให้ลูกหลานเราเนี่ยนะเติบโตไปเนี่ยเป็นผู้รับใช้สังคมไม่ใช่ให้สังคมมารับใช้เราครับนะถ้าเราโตขึ้นไปให้สังคมมารับใช้เราเนี่ยเราก็จะแบมือขอไปตลอดเระนั้นนี่เราต้องเก่งพอมีกล่นพอที่จะไปรับใช้สังคม ได้ก็คือเป็นผู้รับใช้ครับแล้วอันสุดท้ายครับไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามเนี่ยต้องไม่ยอมจำนวนถ้าผู้ปกครองยอมจำนวนแล้วคุณจะสร้างลูกหลานให้เป็นกําลังสําคัญของชาติได้ยังไงครับนะก็มี4อย่างเนี่ยครับฝ่รู้ยิ้มสู้รับใช้ไม่ยอมจำน,นวนแท้จริงแล้วการที่พัฒนาการของเด็กคนหนึ่งจะดีขึ้นได้หรือไม่นั้นอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเด็กหรือว่าการฝึกฝนแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับสายตาของคนภายนอกด้วยว่าจะมองคนตาบอดในด้านบวกหรือว่าในด้านลบและไม่ได้ใช้สายตาดีๆของคนอย่างพวกเรานะครับมาเป็นเกณฑ์ตัดสินว่าพวกเขาจะสามารถทําในสิ่งนั้นได้หรือไม่ได้ไปตามชมรายการมองมุมใหม่ได้สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ อยากจะบอกผู้ปกครองที่มีลูกหลานตาบอดและที่เก็บไว้ที่บ้านนะคะอยากจะให้ท่านเนี่ยเอาเขามาเรียนหนังสือให้เขาได้มีโอกาสได้อยู่ในสังคมไม่ใช่เอาเขาเก็บไว้บ้านเพราะว่าเขาสามารถฝึกฝนได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้เขาได้ฝึกฝนและฝึกฝนการช่วยเหลือตัวเองได้เรียนรู้เหมือนคนปกติเขาจะได้อยู่ในสังคมได้โดยที่ไม่เป็นภาระของใครยืนหยดัดได้ด้วยตัวเองไม่ต้องรอพึ่งใคร